มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินบักม่วงนำกันเด้อ บักม่วง บักม่วงป่าพี่น้อง แซ่บๆ บักม่วงป่าพี่น้อง มา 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 พุ้นน่ะ บักม่วงป่าแช่เกลือ โอ้ย แซ่บเด้ ส้มเด้ มา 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 พี่น้อง จ้ำแจ่วปลาแดกแซ่บ แจ่วบอง มา ยำกรอบๆ พี่น้อง ว้า ส้มพี่น้อง ส้ม มา มา บักม่วงป่าครับ บักม่วงป่า แซ่บๆ มา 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 กินลงไป ของส้มแซ่บ คนมีท้องหนึ่งมากัน ยำพี่น้องแซ่บหลาย ควบ ควบ ส้ม ส้มพี่น้อง มึงเนี่ยพี่น้องจำนะ แซ่บ แซ่บ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม มา มา มากินบักม่วงป่าเด้อพี่น้องกับแจ่ว